สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่สามเก้าสามนะครับมีพระสวยๆยี่สิบสองรายการมานำเสนอนะครับยี่สิบรายการแรกก็องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการที่ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสองนะครับเป็นรายการพิเศษเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับ ก่อนรับฟังรับชมคลิปกันนี่เลยนะครับแอดไลน์เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่งเบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ผมจะส่งของทุกวันนะครับบ่ายโมงนะครับลงคลิปตีสี่กับบ่ายสองนะครับวันละสองเวลานะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ เหมือนเดิมนะครับพี่กิติศักดิ์ชื่นชมผมจะเก็บของไว้อยู่นะครับส่งฟรีนะครับติดต่อกับผมมานะครับ ในของที่แจกในวันวาเลนไทน์นะครับผม จ่ายหน้าไม่ไม่ครบนะเขาบอกไม่มีเบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่ไม่ชัดเจนผมส่งให้ไม่ได้นะครับ แต่ที่ผมพูดบ่อยก็คือว่าผมแจกจริงนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะหาว่า ทำไมของไม่ถึง ได้แต่พูดไม่แจกนะครับ คนทำไลฟ์คนอื่นเขาจะเสียไปด้วยผมเลยต้อง ประกาศบ่อยๆนะครับเพื่อว่าผมส่งจริงแจกจริงนะครับ เริ่มรายการที่หนึ่งนะ <coughs> แต่มันผิดพลาดมันวุ่นวาย <laughs> เลยไม่ได้ใส่เบอร์โทร เป็นพระสมเด็จนะครับนี่ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับ การที่หนึ่งนะครับ รายการที่สอง เหมือนเคยได้มาคล้ายๆกันนะครับอันนี้ลงทองนะครับ สึกนะครับสภาพสึกนะครับนี่ ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ ถึงยุคไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่รู้นะครับรายการที่สองนะ รายการที่สาม <coughs> เป็นพระสมเด็จนะครับ อยู่ในกรอบพลาสติก ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ พิมพ์ทรงเป็นรุ่น ใหม่มานิดนึงนะครับนี่ รายการที่สามนะครับ รายการที่สี่ ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับในรายการที่สี่นะครับ รายการที่ห้า เป็นพระนางกวักนะครับเนื้อดินนะครับ ศิลปะสวยงามนะนี่นะครับรายการที่ห้านะครับ รายการที่หก ก็เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินนะครับเนื้อหาเก่าจัดเลยนะครับนี่ เนื้อปึกเลยนะครับซุ้มกอนะครับรายการที่หกนะครับ ไม่มีกระหนกนะครับรายการที่หก รายการที่เจ็ด เป็นพระวัดจุฬามณีนะครับพิมพ์ชินราชนะครับ หลังนางนะครับเนื้อดำนะครับนี่รายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปด เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ไม่ทราบว่าออกที่ไหนวัดอะไรนะครับเป็นเนื้อผงนะครับเนื้อผงสีขาวนะ นี่นะครับ รายการที่แปดนะครับ รายการที่เก้า เป็นชูชกนะครับโลหะนะครับ นี่นะครับ เขียนวัดนั่นแป๊บนึงผมดูให้นะ วัดหัวสะพานร่วมนะฮะเขาเขียนอย่างนั้นนะถ้าผมอ่านผิดนะ ปู่ชูชกนะครับ วัดหัวสะพานร่วมเขาเขียนว่าอย่างนั้นนะครับไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะ เป็นเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับรายการที่เก้านะครับ รายการที่สิบ เป็นผ้าเนื้อดินนะครับพระล่วงยืนนะครับเนื้อดินนะครับ นี่นะครับ รายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเอ็ด เป็นผ้าเนื้อผงนะครับขุนแผนนะครับผงพายกุมารนะครับ หลังมีเหรียญ รอเก้าฝังอยู่นะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบสอง เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นรูปเหมือนท่านนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับ รูปทรงสวยงามนะครับหล่อโบราณตัดช่อนะครับรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสาม เป็นเต่าหล่อทองเหลืองนะครับ นี่นะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับนี่ รายการที่สิบสี่ เป็นพระชัยนะครับหล่อทองเหลืองนะครับ เลี่ยมพลาสติกเก่าโบราณเลยนะครับนี่ รายการที่สิบสี่นะครับผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ รายการที่สิบห้า เป็นพระผงสุพรรณนะครับ แต่นี่เป็นมีหลังยันนะครับแต่ผมไม่ทราบเป็นที่ไหนนะครับเป็นเกจินะครับไม่ใช่เป็นเนื้อดินนะครับเป็นเนื้อผสมนะครับ ดินผสมผงนะครับเป็นผงสุพรรณนะครับรายการที่ห้ามียันข้างหลังนะ รายการที่สิบหก เป็นรูปถ่ายนะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเงินนะครับ หน้าเดียวหลังยันนะครับ อยู่ในกระจกนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ รายการที่สิบเจ็ด เป็นพระปิดตานะครับ เป็นพิมพ์หัวบานเย็นนะครับเนื้อผงนะครับ ปิดตาหัวบานเย็นนะครับ รายการที่สิบแปด เป็นพระคงเนื้อดินนะครับ นี่นะครับเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบเก้า อุ้ย เดี๋ยวแป๊บนะครับ กลับยากเต็มกล่อง เป็นรูปถ่ายครูบาวังนะครับ เป็นรูปถ่ายครูบาวังอยู่ในกรอบ พลาสติกนะครับ รูปถ่ายครูบาวังวัดบ้านเด่นจังหวัดตากนะครับ รูปห้อยคอได้นะครับ แต่หูเขาหักไปนะ อยู่ในใบโพนะครับรายการที่สิบเก้ารายการที่ยี่สิบเป็นเครื่องรางนะครับเป็นไม้นะครับ จานเมจินะครับแกะเป็นดอกจำปีนะครับแต่ดูเป็นไม้นะครับมีห่วงไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ ดอกจำปีนะครับเป็นไม้แกะนะครับ ความยาวอยู่ที่ นี่นะครับห่วงถึงปลายประมาณสองนิ้วกว่าๆนะครับ สองนิ้วกว่าๆนะครับนี่ รายการที่ยี่สิบนะครับครบยี่สิบรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะ ส่วนนี้เป็นพระล่วงยืนนะครับเนื้อเนื้อชินนะครับ หลังตันนะครับค่อนข้างจะองค์โตนิดนึงนะครับส่วนสูงอยู่ที่ สี่นิ้วเลยนะครับเป็นเนื้อชินนะครับ กว้างอยู่ที่นิ้วเศษๆเลยนะครับอันนี้ผมเอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการพิเศษนะครับองค์ที่ยี่สิบนะครับ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับสามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ อี พี พิเศษนะครับรายการพิเศษนะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด สามร้อยบาทนะครับ ส่วนนี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับ นี่มันเป็นพวงนะครับอันนี้เป็นเลี่ยมพลาสติกเก่านะครับเป็นขุนแผน เลี่ยมอยู่ในพลาสติกเก่าแล้วมีตะกรุดนะครับตะกรุดความยาวอยู่ที่ เป็นตะกรุดทองแดงความยาวที่ประมาณสองนิ้วนะครับ มีเชือกแดงและอีกอันหนึ่งก็เป็น ชูชกนะครับเอ้ยเป็นซิวลีครับเป็นเนื้อชินนะครับไม่ใช่ชูชกนะครับเป็นเนื้อชินนะครับ มีทะลุรูนะครับ ชุดนี้ผมเอาที่สี่ร้อยบาทนะครับพวงนี้เลยนะครับพระสององค์ตะกรุดหนึ่งดอกเชือกหนึ่งเส้นนะครับเป็นรายการพิเศษนะครับรายการที่ยี่สิบสอง สี่ร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ชุดนี้นะครับ ช่วยเป็นกำลัง กำลังใจให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะพี่กิติศักดิ์นะครับนี่ ผมก็ยังรออยู่นะครับเผื่อท่านติดต่อมาผมก็ส่งให้ฟรีนะครับเพราะมันเป็นรายการ แจกฟรีนะครับแจกฟรีส่งฟรีนะครับแต่ครั้นี้ผมจ่ายหน้าซองไม่ครบต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ที่ประกาศบ่อยๆเพราะผมกลัวว่า บอกให้แล้วของไม่ถึงเดี๋ยวว่าจะไม่ให้มันจะทำให้คนที่ ขายในไลฟ์ไม่ดีไปด้วยก็เลยต้องบอกบ่อยๆหน่อยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ